สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการ HR Buddy อีกครั้งนะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะพูดในวันนี้ ก็เป็นเรื่องของเทคนิคง่ายๆ ในการหางานที่จะเพิ่มโอกาสให้ได้งานเร็วก่อนใคร ฉบับเด็กจบใหม่ ซึ่งก็มีอยู่ 3 ข้อเท่านั้น อย่ารอช้ามาเริ่มกันเลยค่ะ ในข้อแรกเลยก็คือ การสร้างเรซูเม่คุณภาพค่ะ ทุกส่วนของข้อมูลจะต้องระบุให้ครบถ้วน ถูกต้องและชัดเจน ห้ามใช้ภาษาวิบัติเด็ดขาด โดยในหน้าแรกคือข้อมูลส่วนตัว ห้ามลืมแนบรูปถ่ายที่สุภาพ พร้อมข้อมูลที่ครบ เพื่อดึงดูดให้ HR อยากทำความรู้จักกับน้องในหน้าต่อไปให้ได้มากที่สุดค่ะ และในหน้างานที่ต้องการ ระบุไปเลยค่ะ ว่าน้องต้องการทำงานในตำแหน่งอะไร และต้องการเงินเดือนเท่าไหร่ ส่วนนี้ไม่มีผิดถูกอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าไม่ระบุนี่สิ HR ก็จะไม่มั่นใจในตัวน้องเลย ว่าจะเรียกมาสัมภาษณ์ในตำแหน่งงานไหนได้บ้าง เห็นแบบนี้น้องอาจจะโดนเทไปเลยนะคะ ส่วนประวัติการทำงาน ห้ามเว้นไว้เด็ดขาด น้องต้องนำข้อมูลการฝึกงานมาใส่ให้ครบ เพื่อโชว์ความสามารถให้เต็มที่ โดยเฉพาะส่วนของหน้าที่ความรับผิดชอบ ต้องให้รายละเอียดเป็นข้อๆเรียงลงมาเลยค่ะ สมมุติว่า เคยฝึกงานในตำแหน่ง graphic designer หน้าที่ความรับผิดชอบคือ 1. ออกแบบ artwork เพื่อโปรโมทสินค้าของบริษัทสำหรับใช้ในเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ Facebook Line IG โดยใช้โปรแกรม AI 2. ออกแบบหน้าเว็บไซต์ ร่วมกับ UX UI Designer โดยใช้โปรแกรม AI ง่ายๆเลยก็คือ น้องต้องเขียนให้เขารู้ว่าเราทำอะไรเป็น และมีทักษะการใช้เครื่องมือใดในการทำงานบ้าง ห้ามเขียนสั้นๆแค่ว่า มีหน้าที่ออกแบบงานกราฟิก จบ แบบนี้นี่พังแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทักษะภาษาก็เพิ่มโอกาสได้งานถึง 80% เลยทีเดียวค่ะ หากน้องๆมีคะแนนการทดสอบของภาษาต่างประเทศ อย่าลืมเอามาใส่ด้วยนะคะ ส่วนเทคนิคในข้อ 2 ก็คือ การเลือกสมัครงานที่เหมาะสมค่ะ จริงๆ แล้วยังมีหลายบริษัทเลยนะคะ ที่พร้อมเปิดโอกาสให้น้องๆ แต่น้องจะต้องค้นหาประกาศงาน ที่เขาระบุว่ายินดีพิจารณารับนักศึกษาจบใหม่ พร้อมกับอ่านรายละเอียดในประกาศงานให้ครบด้วยนะคะ ว่าคุณสมบัติที่เขาต้องการตรงกับน้องหรือเปล่า เช่น ระดับวุฒิการศึกษา สาขาที่เรียน เพศ อายุ รวมไปถึงทักษะที่ต้องใช้ในการทำงาน อย่างทักษะการใช้เครื่องมือหรือโปรแกรมต่างๆ ถ้าดูแล้วว่านี่แหละมันคือตัวน้องชัดๆเลย ต้องกดส่งเรซูเม่ไปสมัครทันทีค่ะ งานนี้ช้าไม่ได้นะคะ และเทคนิคในข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการติดตามงานสม่ำเสมอค่ะ เมื่อน้องส่งเรซูเม่ไปแล้ว สิ่งสำคัญเลยนะคะ คือการเช็คทุกช่องทางการติดต่อของเรา ตามที่เราให้ไว้ในเรซูเม่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอีเมล Facebook Line หรือโทรศัพท์มือถือ เผลอปิดเครื่องหรือมีใครโทรมาแล้ว เราไม่ได้ยินหรือเปล่า ทั้งนี้ก็เพื่อดูการตอบกลับจาก HR ให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะหากเขาติดต่อมาเรียกสัมภาษณ์ แล้วน้องช้าไปแค่นิดเดียว เขาอาจเปลี่ยนใจไปเรียกคนอื่นแทนก็เป็นได้นะคะ ขอย้ำอีกครั้งเลยนะ ว่าต้องติดตามและเช็คสม่ำเสมอนะคะ 3 เวลาหลังอาหารไปเลย ไม่อยากให้น้องพลาดจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากไม่มีการตอบกลับใดๆ ก็ห้ามรอ ห้ามปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความเงียบต่อไปเด็ดขาดค่ะ สิ่งที่ควรทำก็คือ การติดต่อไปสอบถามกับ HR โดยตรงเลย แสดงให้เห็นว่าน้องตั้งใจและจริงจังในการหางานด้วย ถามไปเลยค่ะ ว่าตอนนี้พี่ได้รับเรซูเม่และได้พิจารณาน้องหรือยังคะ อาจจะโทรหรือไลน์ไปถามก็ได้ ตามข้อมูลที่เขาให้ไว้ในประกาศงานเลยค่ะ เอาคำตอบมาให้แน่ชัด ถ้าให้รอ ต้องรอคำตอบกี่วัน ถ้ามีการผัดวันเรื่อยๆ แนะนำว่าไปสมัครกับบริษัทอื่นดีกว่าค่ะ ยังมีอีกหลายบริษัทรอน้องอยู่นะคะ HR Buddy ขอให้น้องทุกคนโชคดีได้งานที่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะ หากสนใจหางานและสมัครงานสำหรับนักศึกษาจบใหม่ สามารถคลิกลิงก์ที่แนบอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และสามารถติดตามรายการ HR Buddy ของเราได้ที่ Facebook HR Buddy by jobbkk และ YouTube jobbkk.com อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ